ตอนนี้ 40 สว ไม่ต้องบอกว่าคนของใครและกลุ่มไหนนะ
ครับรู้แล้วเหรอ
ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญใน 4-5 ประเด็นครับว่าด้วยเรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับที่ปรึกษาตอนนี้มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร้องไปขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 4 ครับขาดคุณสมบัติความเป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 ครับ
มาตรา 160 นะที่เกี่ยวข้องก็คือตั้งแต่มาตราไอ้วงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์โอ้โหนี่เน้นนะไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งถ้าปล่อยให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าหรือว่าประชุมแล้วเนี่ยบอกว่ารับนะรับคำร้องโอกาสที่ถูกพักการทำหน้าที่เยอะมากฉากทัศน์หรือว่าสมมติฐาน scenario เนี่ยมีกี่แนวทาง
เอา
มี3แนวทางครับ
แนวทางแรกศาลพิจารณาแล้ว ไม่รับคำร้องครับ
ไม่รับเลย
สำนักงานรับเรื่องไว้ไม่ได้รับคำร้องนะ
ครับ
ต้องส่งเรื่องนี้บรรจุเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้อง
ไอ้ฉากทัศน์แรกไม่รับ
ฉากสอง
สมมติฐานที่ 2
ตุลาการ9ท่าน
ครับ
นั่งบัลลังก์พิจารณาด้วยข้อมูลทั้งหมดตามหลักกฎหมายแล้วมีมติรับเรื่องรับคำร้องนั้นมาวินิจฉัยครับ
พอรับคำร้องแล้วต้องดูต่อไปว่าจะพิจารณาเรื่องของการหยุดบัตรหน้าที่หรือไม่ต่อเนื่องไปอีกนะ
อ่ะ
ประเด็นไอ้ฉากทัศน์ที่3สมมติที่3น่าสนใจที่สุด
ครับ
น่าสนใจที่สุดนะฉากทัศน์เนี่ยครับรับคำร้อง เฉพาะกรณีของคุณพิชิตชื่นบาน แต่ไม่รับคำร้องกรณีนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นแบบนี้นายกอย่าชะล่าใจเพราะดาบแรกหลุดไปดาบสองอาจจะตามมาคือกรณีที่รับคำร้องแล้วก็วินิจฉัยว่าคุณพิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติ
เพราะ ครับ
ถึงตอนนั้นแหละฮะจะมีคนยื่นหรือว่าตอนนี้ไปยื่นที่ปปชแล้วหรือว่ายื่นอะไรแต่จะมีคน
เอายื่นไปแล้ว
ยื่นที่จะให้ตีความคุณสมบัตินายกอีกครั้งหนึ่ง
สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า จะเป็นเรื่องระทึกกันทั้งรัฐบาลครับ เมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญที่สำนักงานรับเรื่อง ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าด้วยเรื่องของนายกรัฐมนตรีและคุณพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นที่แต่งตั้งกันไปนั้นขัดกับรัฐธรรมนูญขัดกับว่าด้วยหลักการความเป็นรัฐมนตรีหรือไม่
โอ้ผมว่านะจับตาภายในพรุ่งนี้ ว่าจะปลดล็อกไม่ปลดล็อก พรุ่งนี้เลยไม่ต้องรอ 23อะ
ทำไมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนบ่ายไม่เกินบ่ายอะต้อง จับตาพรุ่งนี้เลยว่าปลดล็อกสำเร็จไม่สำเร็จนะ
และคนที่ปลดล็อกไม่ใช่ใครครับ
ครับ
ถ้าเดินไปให้ศาลปลดล็อกโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อนายกรัฐมนตรีและสุ่มเสี่ยงต่อยุทธการดับขั้วนายกรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นทันที
โอ้เกมคือถ้าปล่อยให้ถึงศาลรัฐธรรมนูญวันที่23นะ จะเข้าเส้นทางของเกมเปลี่ยนขั้วหรือว่าจะเรียกว่าเกมหวังเปลี่ยนขั้วก็ได้
ครับ
ครับ
ตอนนี้ 40 สว ไม่ต้องบอกว่าคนของใครและกลุ่มไหนนะ
ครับรู้แล้วเหรอ
ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญใน 4-5 ประเด็นครับ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน นะครับที่ปรึกษาตอนนี้มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร้องไปขอให้ศาลวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ครับ
ครับ
ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อ ตายลาออกสภาผู้แทนมีมติไม่ไว้วางใจ วงเล็บ 4 ครับขาดคุณสมบัติความเป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 ครับ
มาตรา 160 นะที่เกี่ยวข้องก็คือตั้งแต่มาตราไอ้วงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 ที่
ครับ
40 สวโฟกัสเป็นพิเศษ
ใช่
มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์โอ้โหนี่เน้นนะ ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม
อย่าง
อย่างร้ายแรง
เขาโฟกัสเข้าไปวงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 เท่านั้นครับ
วงเล็บ 5 นะ ครับ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ฝั่งนี้ตอนร้องต่อศาลเนี่ยเขาร้องไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
คือแบบนี้ฮะ
นี่
คือก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทนะครับ
ครับ
ก็ทางเลขาคณะรัฐมนตรี เลขาธิการรัฐมนตรีใช่ไหมก็ได้ทำปรึกษาไปที่สำนักกฤษฎีกาแต่ปัญหาคือว่าเลขารัฐมนตรีเนี่ยไปถามมาตรา
ครับ
160 วงเล็บ 7 ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการ
วงเล็บ 7 ครับ
ติดคุกจำคุกใช่ไหมเคยพิพากษาให้จำคุก แต่สิ่งที่สว40 สวก็ยื่นเนี่ยเขาไม่ได้ถามวงเล็บ 7 ครับ
ครับ
ก็ถามวงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 ครับ
ใช่
ว่าด้วยมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เป็นที่ประจักษ์
ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
เห็นไหมล่ะ ตอนเลขาธิการครม.ทำเรื่องไปและกฤษฎีกาตอบข้อหารือก็เขียนระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นการตอบข้อหารือ
4 กับ ครับ
ในมาตรา 160 วงเล็บ
วงเล็บ 7
7 คราวนี้ ต่อสู้กันว่าด้วยข้อกฎหมายคุณสมบัติครับ
เพราะแบบนี้โอ้ทั้งวงเล็บ 6 วงเล็บ 7 เนี่ยก็ก่อนนั้นกฤษฎีกาก็ตีความแล้วว่าไม่ขัด เพราะอะไรเพราะจำคุกเกิน 10 ปีไปแล้วไง
ครับ
ในข้อ 7
นะ
มันบอกเลยเพราะเนี้ยมันเกิน 7 ปีถูกสั่งให้จำคุกหรือว่าเคยถูกจำคุกเลยแล้วเนี่ยเกิน 10 ปีไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ขาดคุณสมบัติถ้า
ใช่
ยึดตาม
วงเล็บ 7
วงเล็บ 7 แต่ปัญหาคือวงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 เนี่ยที่เป็นปัญหา
มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ครับ
ไม่มีพฤติกรรมมันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ซึ่งสองข้อนี้กฤษฎีกายังไม่ได้ตีความเลยเพราะรัฐบาลไม่เคยถาม
โอ้ย ใช่ ไม่ได้ถามไป
ครับ
ล็อกนี้กลายเป็นล็อกที่ติดคอติดบ่วงคุณพิชิต ตอนนี้ลุ้นกันระทึกอ่ะ แล้วในอดีตนะมันมี7นักการเมืองที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนหน้านี้แล้ว
พอรับคำร้องเนี่ยก็มีสั่งพักการทำหน้าที่นะ
อ้าวดู23พฤษภาคม62ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ตอนนั้นกรณีอะไร
ถือหุ้นวีลักษณ์มีเดียตัดสิทธิ์เลือกตั้ง10 ปีร้องปุ๊บสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
หนึ่งคนแล้ว
ต่อมาคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ในคดี ทุจริตฟุตซอล
ครับ
2 พฤศจิกายน 64 หยุดปฏิบัติหน้าที่ปรีนาไกรคุป9
หยุดปฏิบัติหน้าที่
พฤศจิกายน 64กระทำให้ก่อเกิดเสื่อมเสียเกียรติในฐานะสสถือครองสิทธิ์ที่ดินของรัฐ ตัดสิทธิ์เลือกตั้ง10 ปี ต่อมาคุณอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์
ครับ
10 ธันวาคม 64ต่อมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตกลงคุณเป็นนายกครบ8 ปีหรือไม่
ซึ่งตอนนั้นพอรับคำร้องปั๊บหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปทั้งหมดกว่าจะตัดสิน39 วันไหมที่ลุงป้อมรักษาการอยู่
ก็เกือบ 40วันอ่ะ
แต่สุดท้ายก็ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอยู่ไม่ครบ8 ปีครับ
26 สิงหาคม 65กับคุณกนกวรรณวิราวัณรัฐมนตรีช่วยศึกษา
ก็พักการทำหน้าที่
อันนี้บุกรุกป่าเขาใหญ่ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์19 กรกฎาคม 66 ปมถือหุ้นสื่อไอทีวีพักการทำหน้าที่แต่ช้าแต่
พักกัน
ส่วนใหญ่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะเฉพาะตัวทั้งสิ้น
ซึ่งถ้าปล่อยให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าหรือว่าประชุมแล้วเนี่ยบอกว่ารับนะรับคำร้องโอกาสที่ถูกพักการทำหน้าที่เยอะมาก
ผมต้องแยกกันสองส่วนนะหนึ่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้เสนอชื่ออันนี้เฉพาะตัว
ครับ
กรณีของคุณพิชิตชื่นบานคุณสมบัติเฉพาะตัวครับ
ครับ
อันนี้ลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรครับ
ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการไปเยือนต่างประเทศนะกิจกรรม
ครับ
มีภารกิจทางด้านต่างประเทศไปทั้งฝรั่งเศสไปอิตาลีและไปประชุมนิเคอิฟอรัม แล้วนักข่าวก็ไปถามบนเครื่องบินมีคำตอบจากนายกครับ
มีหลักฐานก็ผมคงไม่ไปก้าวล่วงกับศาลรัฐธรรมนูญว่า 50-50 หรือ 60-40 หรือเท่าไหร่ก็ตามทีนะครับผมเชื่อว่าเมื่อวันก่อนมีการไปยื่นแล้วแล้วก็ทางแผนกธุรการได้มีการรับก็ศาลก็คงจะต้องมีการพิจารณาเลือกจะรับหรือไม่รับนะครับตรงนี้ต้องให้เกียรติทางศาลด้วยเหมือนกันครับทางผมก็มีหน้าที่ที่จะชี้แจง นะครับต่อไป
ก็ควรแบบนี้นะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต่างๆ
ตอนนี้มันมีการหักล้างฝ่ายรัฐบาลบอกว่าหารือกับกฤษฎีกาอย่างรอบคอบก่อนจะแต่งตั้งรัฐมนตรี
ถูกต้องครับ
ในแง่ของรัฐบาลได้สอบถามที่ปรึกษากฎหมายคือกฤษฎีกา ถามไปหลายเรื่องครับ ในประเด็นหนึ่งก็มาตรา
ครับ
160ว่า มีลักษณะต้องห้ามอย่างไรบ้าง
ครับ
และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา88อย่างไรบ้าง
ก็
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง ต่อมา ประเด็นที่2ในมาตรา160 วงเล็บ7เนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าต้องคำพิพากษาเนี่ยมันตกลงต้องคำพิพากษาอย่างไร นี่ทีนี้พอต้องเป็นแบบนี้ไอ้หนังสือเนี่ยมีติ่งแนบท้ายออกไปบอกว่ายังไงพี่วี
ครับ การให้ความเห็นในกรณีเป็นการตอบข้อหารือตามที่ผู้แทนสำนักเลขาธิการรัฐมนตรี ชี้แจงต่อ กฤษฎีกาคณะพิเศษ
ตามมาตราอะไร
ตามที่นั่นนะ ตามมาตรานี้ 160 วรรค
ตามมาตรา 160 วงเล็บ 7เห็นไหมนะ
7ไม่ได้ ครับ
กฤษฎีกาตั้งเรื่องว่าอย่างนั้นแต่การวินิจฉัยให้เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครับเพราะฉะนั้นคำถามคือใน้การประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่
โอ
23 พฤษภาคมเนี่ย วันพฤหัสเนี่ย ฉากทัศน์หรือว่าสมมติฐาน scenario เนี่ยมีกี่แนวทาง
เอา
มี3แนวทางครับ
แนวทางแรกศาลพิจารณาแล้ว ไม่รับคำร้องครับสำนักงานรับเรื่องไว้ไม่ได้รับคำร้องนะ
ไม่รับเลย ครับ
ต้องส่งเรื่องนี้บรรจุเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้อง
ไอฉากทัศน์แรกไม่รับ
ฉากสอง
สมมติฐานที่ 2
ตุลาการ9ท่าน
ครับ
นั่งบัลลังก์พิจารณาด้วยข้อมูลทั้งหมดตามหลักกฎหมายแล้วมีมติรับเรื่องรับคำร้องนั้นมาวินิจฉัยครับ
พอรับคำร้องแล้วต้องดูต่อไปว่าจะพิจารณาเรื่องของการหยุดบัตรหน้าที่หรือไม่ต่อเนื่องไปอีกนะ ประเด็นไอฉากทัศน์ที่3สมมุติที่3น่าสนใจที่สุด
ครับ
น่าสนใจที่สุดนะฉากทัศน์เนี่ยครับ รับคำร้อง เฉพาะกรณีของคุณพิชิตชื่นบาน
เพราะ
แต่ไม่รับคำร้องกรณีนายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้เสนอชื่อ รัฐมนตรีครับ
แต่ สมมติฐานที่3เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นายกอย่าชะล่าใจเพราะดาบแรกหลุดไปดาบสองอาจจะตามมาคือกรณีที่รับคำร้องแล้วก็วินิจฉัยว่าคุณพิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติ
ครับ
ถึงตอนนั้นเลยฮะ จะมีคนยื่นหรือว่าตอนนี้ไปยื่นที่ปปช.แล้วหรือว่ายื่นอะไรแต่จะมีคน
เขายื่นไว้แล้ว
ยื่นที่จะให้ตีความคุณสมบัตินายกอีกครั้งหนึ่งเพราะต้องรอตรงนี้ก่อน ถ้าแนวทางนี้คือ
ผิดก่อน
คุณพิชิตขาดคุณสมบัติก่อนเสร็จแล้วมาดูที่ใครตั้ง คราวนั้นแหละนายกจะโดนดาบสองถ้ามาฉากทัศน์นี้นะ
โอ้ ยุทธการเปลี่ยนเกมที่เกิดขึ้นในรอบนี้
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ
มันมีการเดินหมากกันไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาเพราะมันมีการล้อกันไปในกระบวนการ
วางใช่ไหม วางเป็นระบบ
ขวากหนามทางการเมืองครับ
วางกรณีของปปช.ที่พี่โอพูดถึงก่อนหน้านี้คุณวัชระเพชรทองก็ยื่นมาครั้งแล้ว
เนี่ย ยื่นต่อปปช.ให้สอบนายกว่าการตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
มันขัดกับ หลักการขัดกับกฎหมายหรือไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าฉากทัศน์ที่3พี่โอถ้าเกิดของกรณีของคุณพิชิตบาลขาดคุณสมบัติเนี่ยก็
ครับ
คือผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้ว
ก็ผูกพันทุกองค์กร
ครับ
ตอนนี้รอลุ้นกันอยู่
ครับ
นะครับคุณวัชระเพชรทองร้องเมื่อ29 เมษายนครับ
ครับ
ตอนนี้เกมเปลี่ยนขั้วมันไม่ธรรมดาการเดินเกมในลักษณะนี้
ครับ
พูดง่ายๆอาศัยการติดบ่วงทางการเมืองของฝ่ายบริหารครับ
มาดูที่เกมเปลี่ยนขั้วพัฒนาการเส้นทางเนี่ย เขาทำอะไรบ้าง อันแรกเลย
ในกรรมาธิการมีคณะบุคคลยกมาหารือกัน ในกรรมการพัฒนาทางการเมืองนะ
นอกจากในกรรมาธิการแล้วเนี่ยคณะบุคคลข้างนอก
ครับ
สภาครับมีการหารืออย่างต่อเนื่อง
ใช่
เสร็จแล้วประสานสว ได้มา40สวจริงๆเขาประสานหลายสวนะ
เขาบอกว่าล็อบบี้กันอุตลุดครับ
มีคน
เอางี้แล้วกัน
เขาบอกถึงขนาดที่คณะบุคคลส่งตัวแทนมาเนี่ยตัวแทนนั้นชื่อพอ
ชื่อพอครับ
<laughs> มา
ชื่อพอเป็นอดีตหัวหน้าพรรคการเมืองด้วย
แล้วก็มาประสานได้40สว เสร็จแล้ว15พฤษภาคมใช่ไหม
ครับ
ได้รายชื่อปั๊บที่น่าสนใจเขาบอกประธานวุฒิฮะ เร็วมากครับครั้งนี้ครับ15พฤษภาคมพอ17ปั๊บยื่นศาลรัฐธรรมนูญครับ ส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยฮะ ส่งเลยฮะ
พรเพชรวิชิตชลชัย
โอ้มัน15 17ที่2วันเลยเหรอ
พี่วี
โอ้โหนี่
เดิมทีนะผมมีคิวที่จะต้องไปคุย
อ๋อที่จัดสัมมนาใช่ไหม
กับเรื่องสวกับท่านพรเพชรวิชิตชลชัยแต่ท่านมีภารกิจวันที่17พอดีเพี้ยเลยครับ
อ้าว15 17 เสร็จแล้ว23เนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็พิจารณาเพราะวัน
ทุกวัน
22ทุกปกติทุกวันพุธแต่22 นี้วันหยุด
รอบนี้เลื่อนเป็นวันพฤหัส
เป็นพฤหัสก็23ก็ลุ้นตรงนี้เสร็จแล้วหากศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาเรื่องก็ต้องดูเรื่องการพักทำหน้าที่ ถ้าพักทำหน้าที่นี่โอนนายกต้องให้ท่าน
เสียว
เสียไหม
ภูมิ
คือถ้า
นายกเสียวไม่พอคุณภูมิธรรมก็เสียวเพราะเป็นรองนายกอันดับหนึ่ง
มารักษาการนะ และก็ถ้าเกิดกรณีอันนี้เขา วางเกมเปลี่ยนขั้วไปไกลนะ
ครับ
กรณีนายกขาดคุณสมบัติเนี่ยสภาผู้แทน500เสียงอันนี้สวจะไม่โหวตแล้วครั้งนี้
ไม่โหวตแล้วนะ
ก็ต้องโหวตนายกคนใหม่ตามบัญชีรายชื่อที่ผ่านมีใครบ้างเอาคุณนุ้งอิงก่อน
เอ้า หนึ่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ไม่ได้แล้ว
สองคุณ
ขาดสมบัติแล้วไง
ถ้าขาดคุณสมบัติจบเลยคุณแพทองธารชินวัตร สอง
ชัยเกษม
ชัยเกษมนิติสิริ
ฝั่งพลังประชารัฐก็ลุงป้อม
ลุงป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณ
ฝั่งของรวมไทยสร้างชาติ
ลุงตู่และพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ฝั่งประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
ฝั่งของภูมิใจไทยคุณอนุทิน
อนุทินชาญวีรกูล
หมดแค่นี้มั้งหมดแล้วนี่
หมด
เนี่ยก็ไปโหวตกันใหม่แต่ที่น่าสนใจครับระหว่างทางเส้นทางเกมเปลี่ยนขั้วเนี่ยอย่าลืมเงื่อนไขตัวแปรสำคัญนะที่อยู่ในสมมติฐานอยู่ในสมการคณิตศาสตร์ทางการเมือง
คือ ครับ
ระหว่างทางนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของยุบพรรคก้าวไกลมันเกี่ยวข้องนะ
ทุกอย่างมันเป็นกลยุทธ์กลเม็ดกันหมดครับผูกเป็นโซ่เดียวกันในบริบททางการเมืองปัจจุบันครับ
ทำไมพี่โอคิดว่าก้าวไกลมีส่วนเพราะถ้ายุบก้าวไกลสมมติกรณียุบก้าวไกลนะมันมีตกปลาบ่อเพื่อนไหม
ตกปลาบ่อเพื่อน
มีใครจะตกปะ
เสียงจะเข้ามาครับเสียงจะเข้ามาครับ
ใคร จะเข้ามา
แล้วถ้าพรรคแพ้แตกเมื่อไหร่ไล่หัวเมื่อไหร่
ครับ
สบายครับตอนนี้มาดู40 สวที่เดินเรื่องนี้นี่คือรายชื่อที่เปิดออกมาครับ นี่ เขาบอกว่าตัวตั้งตัวตี <laughs> บุญธรรมโอริสครับ
นี่สายใครพี่โอ
นายทหารปืนใหญ่ที่ทัพภาคที่2สายตรงลุงครับ
แต่ตรงลุงแล้วกัน
ลุงครับ มหานพเดชวิทักษ์
ครับ
มีบทบาทได้ชื่อสมชายแสวงการ
ครับ
ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมอดีตเลขา ศาลปกครองครับ
ประพันธ์คุณมีมือกฎหมาย
ว่าที่ร้อยตรีวงสยาม
เพ่งพานิชภักดีโอ้โหนี่
เพ็งพานิชภักดี นี่ อยู่ในกลุ่มที่อภิปรายนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้เขาบอกว่ายังมีกลุ่มนายทหารอีกกลุ่มหนึ่งนะที่อยู่ในนั้นล้วนแล้วเป็นเครือข่ายเขียวครับเครือข่ายลุงครับ
นะแต่ว่าตอนนี้ฝั่ง
ตอนนี้ได้ยินมาว่ามีการเคลื่อนไหว
โอ้เคลื่อนไหวหนักมาก
ของในสิ่งที่จะลดภาระอันจะเป็น ปมทางการเมืองของนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานวันนี้คุยกันหนักมากว่าเส้นทางแบบนี้ ต้องหาทางตัดตอนซะก่อน
ได้ยินว่าด้วยมีคำพูดหลุดออกมาบอกว่ายินดีครับ
ยินดีครับยินดีครับเพราะฉะนั้นจับตากรณีของคุณพิชิตนะฮะลาออกเพราะถ้าคุณพิชิตลาออกเนี่ยไม่ต้องพิจารณาเลยครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องเลยคือตกไปเลย
จริง
ไม่พิจารณาเลยคือตัดตอนเกมเปลี่ยนขั้วได้เลย
ใช่ผมจำได้กรณีของอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตอนนั้นว่าด้วยเรื่องของคำสั่งแล้วสุดท้ายก็ลาออกก็จบไม่วินิจฉัย
ครั้งนี้นะ ก็ มีของคุณนิพนธ์กรณีของสสก้าวไกลกรณีของอะไรนะพันธมิตรกลุ่มพันธมิตร
ไม่มีเหตุวินิจฉัย
พอมีการลาออกก่อนคุณนิพนธ์ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่ามหาดไทยใช่ไหม ศาลก็แล้วพอลาออกปั๊บ ศาลเลิกเลย
นี่ผมให้ดูเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งไปดูนิดนึงนะครับคำพิพากษาของศาลน่ะมันจะมีสองอย่างหนึ่งคือการวินิจฉัยของศาลและพิพากษากรณีมีคู่กรณีครับ
ครับ
กรณีต่อมาคือศาลไม่มีคู่กรณีเป็นคู่กรณีมีคำสั่งครับล้วนแล้วแต่เขาถือว่าเป็นคำพิพากษา เพราะฉะนั้นบริบททางกฎหมายตอนนี้คุณพิชิตชื่นบาน ต้องปลดล็อกตรงนี้ออกไปให้ได้
เกมเปลี่ยนขั้วจะเดินทางไปสู่จุดไหนนะครับจับตาวันพรุ่งนี้จะมีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ